สวัสดีผู้ชมทุกท่านผม Ake FreeDoM นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Call of the Wild The Angler นะครับผม วันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปล่าปลาตำนานใน map ญี่ปุ่นนะฮะ เป็นปลาตัวนี้เลยครับผม ตัวไหนวะแป๊บนึง <laughs> มันชื่อปลาว่า คอยโนทากิโนโบรินะครับผมเป็น map เป็นปลาที่อยู่ใน map ญี่ปุ่นนะครับ เป็นระดับ Legendary หรือว่าปลาตำนานครับผม ปลาตัวนี้นิสัยของเขาคือ โฉบเหยื่อเหรอ แล้วก็อยู่แถวแบบน้ำตกเหรอ น้ำเชี่ยวๆอะไรประมาณนี้ป่ะเนี่ยฮะ Dragon Gate นะครับผม แล้วก็เหยื่อที่เขากินนะครับ หลักๆก็จะมีขนมปังครับผม red worm ข้าวโพดนะ bloodworm ก็มี red worm นี่ bloodworm พวกอาหารเม็ดปะวะเนี่ยโหกินเยอะอยู่นะแต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแบบ เหยื่อแบบ เหยื่อเป็นอะ ไม่ใช่เหยื่อปลอมอะผมจะลองใช้เป็นนี่ครับที่มีหลักๆนะมีขนมปัง red worm ข้าวโพดผมมาใช้4อย่างนี้เป็นหลักแล้วกันขนมปัง red worm corn แล้วก็ dough เนี่ยแป้ง dough เนี่ยลองใช้ดู ซึ่งปลาตัวนี้มันนิสัยโฉบใช่ไหมผมต้องเอา คันนี้ไปแล้วกันเป็นคันทุ่นนะครับตัวนี้เลยฮะ เอาเป็นคัน spin นะ ตามนี้เลยครับผมบอกเลยปลาตัวนี้ผมเอาเปรียบมากเลย เพราะว่ามัน ไม่ค่อยใหญ่ครับ ประมาณ9โลเองครับผมน้ำหนักเขาเห็นไหมแต่ผมนี่ ล่อของใหญ่เลยฮะ <laughs> ล่อของใหญ่เลยครับนี่ครับ คันครับผม spin ลอก spin แบบตัวรอง top เลย แล้วก็ดูครับสายครับ สายรับได้ 17.50 น่ะ ใช้เป็นทุ่นชิงหลิวแล้วกัน เพราะว่าน้ำมันเชี่ยวนะ ตะขอนี่เอาสักเบอร์อะไรดีวะ ถ้าเป็นระดับ legendary เอาสักลองเบอร์1แล้วกัน แล้วก็ ใช้อะไรดีวะ เบอร์2หรือ3ได้ไหม ลองเบอร์3ก็ได้ แล้วลอง red worm ดูนะ ผมจะลองดูก่อนแล้วกันว่ามันกินหรือเปล่า โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลองดูดีกว่า ตำแหน่งที่ผม mark ไว้นะผม มันอยู่ตรงไหน <laughs> ตรงไหนวะ จากจุดเกิดของเรานะครับ ตรงนี้นะครับผม ให้เราขับรถขึ้นไปนะฮะ เนี่ยแล้วเราก็ mark จุดตรงนี้ผม ซึ่งปลามันอยู่แถวบริเวณสะพานนะผม แถวนี้น้ำเชี่ยวเอาเรื่องอยู่นะ warp เลยดีกว่าครับผม warp ปุ๊บ ขอบคุณ 5,000 sub ที่ sub มาด้วยนะครับผม วันนี้ก็เปิดหน้าหน่อยแล้วกันนะ 5,000 sub แล้ว แล้วเราก็ใช้แค่ทุ่นตัวนี้นะ อย่าลืมนะชุดเซตนี้นะครับ เซตนี้เลย ตรงไหนวะ mark จุดก่อน tag ปุ๊บ มันอยู่ใกล้ๆนี่แหละ นี่ไง ใกล้ๆครับผม ไอปลาตัวนี้เราสามารถมองเห็นได้นะจริงๆผมเคยตกได้อยู่ เนี่ยน้ำมันเชี่ยวเห็นไหมฮะ เราต้องลองสังเกตดูดีๆว่ามันมีปลาลอยอยู่หรือเปล่า ปลามันตัวสีทองครับ ไอตัวเนี้ย ผมขอมองดูก่อน มันน่าจะอยู่บริเวณนี้แหละ ไหนวะ อยู่ไส อยู่ไส มองไม่เห็นเลยเดี๋ยวลองมาดูบนสะพานได้เห็นปะวะ ขอเช็คก่อน เห็นไหมบนสะพานเนี่ย ใช่ป่าวะ นั่นไงนั่นไงผมเห็นแล้วนั่นไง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 กูเห็นแล้วก็เลยไงไปแล้วป่าเนี่ยผมบอกเอาเปรียบมากความลึกเหรอ เอาสัก 0.2 เมตรพอละ ตีแม่งกลางแม่น้ำนี่แหละฟู ระหว่างนี้เราก็มารอดูกันครับมารอดูครับโฟกัสก่อนเนี่ยดูทุ่นเรา น้ำแม่งโคตรเชี่ยวเลยอ่ะ ผมไม่รู้ปลามันจะกินป่ะนะตะขอเบอร์เนี้ยตะขอเบอร์3กินป่ะวะโหแล้วน้ำแม่งเชี่ยวมากดูมันพัดดิ มันตกยากตรงนี้แหละครับผมที่น้ำมันเชี่ยวเลยแหละผมเจอตัวนะแต่มันไม่เอาว่ะผมเปลี่ยนเหยื่อดีกว่า ไม่ไหวแล้ว งั้นลองเป็นตะขอ ถ้าตะขอเบอร์1อ่ะมันใส่ red worm ไปได้ว่ะ เฮ้ยมันใส่แป้งโดได้เว้ย อ่ะแป้งโดแล้วกัน เนี่ย ใส่โดนะมีดูแป้งโดนะ เป็นเหยื่อแล้วเอาสัก 0.3 นะ เฮ้ย นั่นไง นั่นไงกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้วริมฝั่งเลยนะอึง เอาตียั่วดิครับงี้ตียั่วเลยฮะ เอาเลยครับ กูเห็นแล้ว รออะไรยังหวะนี้ กินไหม ยังไงยังไงเห็นแล้วเห็นลางๆแล้ว เห็นลางๆแล้วครับผม เห็นลางๆแล้วไม่รู้ผู้ชมเห็นหรือเปล่านะแต่ผมเห็นนะ มันอยู่ข้างล่างซ้ายจอลางๆเมื่อกี้ นี่มันอยู่ตรงหน้าผมเนี่ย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 หน้าเนี่ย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 ตรงคันเบ็ดผมเนี่ย มาแล้ว มันไปดิไป ชิบมึงไปหน่อยดิ ดำลงไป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  ใกล้ๆเฮ้ยโอ้โหอย่าลีลาดิ เอาเปล่าเอาเปล่าวะ ไอ้ มึงจะหลบทำไม กูเห็นอยู่ ไม่เอาเหรอ เฮ้ยเอาแล้ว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  ต่อแล้วต่อเบามาก ต่อแล้วครับต่อแล้วต่อแล้ว วัด สบายละกู <laughs> นิ่ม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 บอกเลยว่านิ่มนิ่มครับ มาเลยนิ่มนิ่มบอกเลยว่านิ่มนิ่มวู้เสร็จ คอยโดเชกิโดโมริครับผมนี่ชิลมากตัวนี้9 โลกว่าเองครับอีเป็นปลาระดับ legendary ครับผมนี่ปลาสีทองครับผมเป็นไง <laughs> สวยจัดสวยจัดแต่เปอร์เซ็นต์ไม่ขึ้นเลยอะเพราะมันเบาจัดอะดูดิ13 วิเองครับท่านผู้ชม <laughs> ปลาแม่งอยู่ใต้สะพานน้ำโคตรเชี่ยวเลยฮะกินโคตรมันกินนะมันกินแบบเหมือนระแวงมากเลยนะโอเคผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมขอบคุณสำหรับ 5,000 sub ด้วยนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ด้วยล่ะ